นินครับ
ครับผม
ทำไมอย่างนั้นล่ะลูก
ผมไม่เข้าใจฮะ
ไม่เข้าใจว่า
ทำไมของหัวล้านต้องขี้น้อยใจด้วยฮะ
<laughs> หัวล้านนะแกมันขี้น้อยใจไงมันก็ก็ก็เลยหัวล้านผมหลุดอะลูกเออโถทางน่าสงสารเนาะ
ยังไม่ทันไรเลยมึงแก่หัวล้านจะเลยนี่
เออ <laughs> ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำก็มันไม่ควรรักใครโอ้ยเหมือนพี่ขุนช้างเลยเนาะหนูอะ
เลยฮะ
ครับเป็นนางวันทองว่าไหนวันทองกำลังแต่งตัวอยู่
ผมไม่เข้าใจฮะถ้าผมหัวล้านแบบนี้ เอฟ ซี จะรักผมไหมฮะ
เออจะรักไหมลองถาม เอฟ ซี สิครับ เอฟ ซี เขาก็รักเลย
นะฮะ
ครับหัวจะล้านหัวจะทุยอะไรเขาก็รักหมดเหรอลูกเนี่ยพี่โบ
หัวตุยก็คือหัวควายแหละมึงไงนิน
<laughs> เนี่ยพี่โบก็ยังรักหนูแล้วก็ไต่มาหาหนูอยู่นี่ไงลูก
เออหนูอยากกินหนมแมวเลีย
เอาเลยนี่ก็ไต่มาหานินจามันโถ
ไม่ได้อยากมาหามันนะไปสว่านเลยมันนะ
อ๋อพี่สวัสดิ์ ขาดอีโต้โอ้ยโถทั้งนี่เนย
หายผมน้อยใจแล้วฮะ
น้อยใจว่า
เพราะว่าผมเริ่มร้านผมเริ่มน้อยใจแล้วฮะ
<laughs> อย่าน้อยใจลูกพอถ้าเราไม่น้อยใจปุ๊บผมก็จะขึ้นเลยนะครับ
แล้วฮะ
ครับโอ้พี่ เอฟ ซี เขาก็รักหนูแหละ หัวจะล้านหัวจะดกอะไรจะเถิกจะเทิงอะไรเขาก็รักอะครับลูก
นะฮะเขารักผมที่จิตใจอะฮะไม่ใช่หน้าตาเหรอฮะ
ครับ
อืม
<laughs> แม่ก็
ผมก็ตลกเหมือนกันนะฮะ
เออตลกลูกนึกว่าล้านล้านไอ้ที่ลงให้เครื่องบินเขาลงแมงวันมันลงตอมหัว หนังมันทำไม อย่างนั้นนะลูก
ผมต้องใช้แชมพูต้องเข้าแล้วฮะ
ครับ
แชมพูปลุกผมต้องโอ้ย
โอ้ยอะไรครับลูกตกใจหมดเลยหัวล้านด้วยเนาะลูกเนาะ
ตกใจฮะ เห็นใจในกระจกฮะเมื่อกี้
เออหัวล้านก็ดีนะมันมีราคานะลูกถ้าหัวแสนหัวอะไรมันก็ไม่ไม่ได้ลูกหัวล้านน่ะดีนะลูกอืม
นะฮะ
ครับ
นี่ผมต้องภูมิใจอะฮะ
หวังภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับลูกเออโอ้โหภูมิใจแล้วดูแล้ว
ผมเริ่มรู้ตัวแล้วฮะ
เริ่มรู้ตัวว่าเดี๋ยวแม่จะเสกนะว่าให้ลูกไม่หัวล้านโอมรุกุกุยเพียง เลยเอา
หายผมดกดำแล้วฮะ
ครับกูหัวล้านแทนเลยมึง
หายแม่ทำไมหัวล้างฮะ
<laughs> ก็แม่ขี้น้อยใจไงคะลูก
เลยฮะ
ครับ